สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
การบำรุงรักษาพืช
โอ้โห คุณแม่คะ ผัดผักจานนี้ทำไมอร่อยอย่างนี้ล่ะคะ ผักกรอบกรอบ และที่สำคัญผักยังหวานด้วยค่ะ คุณแม่เก่งจังเลย ถ้าอร่อยอย่างนี้ลูกทานเยอะๆนะจ๊ะ แม่ไม่ได้เก่งอะไรหรอกจ้ะ ต้องยกความดีความชอบให้พ่อเขา ทำไมคะ คุณพ่อเป็นคนผัดเหรอคะ เปล่าหรอกจ้า คือว่าที่ผักกรอบเป็นฝีมือมาจากพ่อเขานะลูก พ่อเขาดูแลรักษาผักพวกนี้เป็นอย่างดี คุณพ่อคะ แล้วคุณพ่อดูแลผักพวกนี้ยังไงคะ ถึงได้ออกมาอร่อยขนาดนี้
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกลูก ถ้าลูกอยากรู้ งั้นวันนี้ ลูกไปที่สวนกับพ่อละกันนะลูก
ได้เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลย
พลอยไปหยิบฝักบัวรดน้ำตรงนั้นให้พ่อหน่อยสิลูก เสร็จแล้ว ลูกก็ถือมารดน้ำตรงแปลงนี้นะจ๊ะ
ได้ค่ะพ่อ แต่พ่อจะให้พลอยรดอะไรคะ ไม่เห็นมีต้นไม้เลย
มีสิลูก แปลงนี้ยังเป็นเมล็ดอยู่ ยังไม่เจริญ เราต้องดูแลอย่างดี จึงต้องใช้บัวรดน้ำ แต่ถ้าแปลงโน้นพืชโตแล้ว พ่อก็จะใช้สายยางฉีดจ้า
อ๋อค่ะ คุณพ่อคะ แล้วเราต้องรดยังไงคะ
เราต้องรดเช้า เย็น ทุกวันสิจ๊ะ เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นและต้นพืชของเราจะได้โตไวๆไงจ๊ะลูก
พืชต้องการน้ำในการเจริญเติบโต ดังนั้นเราจึงต้องทำการรดน้ำทุกวัน ถ้าพืชขาดน้ำหลายๆวัน พืชจะเหี่ยวเฉาและตายได้
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่า ถ้าน้องๆรดน้ำพืชมากจนเกินไป จะทำให้รากของพืชเน่า และทำให้พืชตายได้
คุณพ่อทำอะไรอยู่ล่ะคะ นั่งเขี่ยดินเล่นทำไม
พ่อไม่ได้เขี่ยดินเล่นลูก พ่อกำลังพรวนดินอยู่จ้า
ค่ะ แล้วทำไมคุณพ่อต้องพรวนดินด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อให้ดินของเราร่วนซุย เวลาลดน้ำ น้ำก็จะไหลลงไปในดินได้ง่าย รากพืชก็จะดูดซับน้ำได้ดี และนอกจากนั้นแล้ว มันยังทำให้อากาศภายในดินถ่ายเทดีอีกด้วยนะลูก การพรวนดินเนี่ยได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะจ๊ะลูก
ถ้าอย่างนี้พลอยจะรับอาสามาพรวนดินทุกวันเลยนะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลูก เราทำแค่สัปดาห์ละครั้งก็พอ
ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี ทำให้รากพืชดูดน้ำและแร่ธาตุมาใช้ได้ง่าย ดังนั้นเราจึงควรหมั่นพรวนดินบริเวณพืชที่ปลูกอยู่เสมอ
คุณพ่อคะ ต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อดี
เรามาให้อาหารเสริมต้นไม้กันดีไหมลูก
พวกวิตามินเหรอคะ
ประมาณนั้นล่ะลูก แต่พืชเขาจะไม่เรียกว่าวิตามิน เขาจะเรียกว่าปุ๋ย อย่างปุ๋ยเนี่ยก็มีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักนะลูก
เราใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินให้กับพืชใช่ไหมคะพ่อ
ถูกต้องแล้วล่ะลูก
พืชต้องการธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน ซึ่งเราสามารถเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ด้วยการใส่ปุ๋ย เช่นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด น้องๆหลายคนคงจะทำหน้าสงสัยกันละสิคะ ว่าปุ๋ยต่างๆที่พี่ได้พูดไปนั้นเป็นอย่างไร งั้นเรามาทำความรู้จักกันทีละชนิดเลยนะคะ เริ่มที่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยที่ได้จากการนำเศษพืชซากสัตว์มากองรวมกันเพื่อให้สลายตัวแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยที่ได้จากมูลและสิ่งขับถ่ายของเสียของสัตว์ เช่น ไก่ เป็ด หมู วัว ควาย ค้างคาว เป็นต้น ปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ยที่ได้จากการไถกลบ ต้น ใบ และส่วนต่างๆของพืชลงไปในดิน โดยเฉพาะพืชตระกูลถั่ว
คุณพ่อคะ นอกจากที่เราจะรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยแล้ว เรายังจะต้องดูแลต้นไม้อย่างไรอีกบ้างคะ
อืม เราต้องหมั่นถอนหญ้าหรือดายหญ้าอยู่เสมอด้วยนะลูก
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะหญ้าพวกนี้จะไปแย่งอาหารพวกพืชนะสิลูก นอกจากที่เราจะต้องถอนหญ้าแล้ว เรายังจะต้องกำจัดพวกหนอน และแมลงที่ชอบกัดกินใบพืชที่ทำให้ใบแหว่งมีรูด้วยนะลูก
เราต้องทำการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช เนื่องจากวัชพืชและศัตรูพืชจะทำให้ต้นพืชที่เราปลูกเจริญเติบโตช้าลง เพราะวัชพืชเช่น หญ้า จะไปแย่งที่อยู่และอาหารของต้นพืช ส่วนศัตรูพืชเช่น หนอน แมลง จะกัดกินใบพืช ทำให้ใบแหว่ง มีรู
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การดูแลพืชเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการปลูกพืชมากที่สุด เพราะถ้าพืชได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จะทำให้พืชที่เราปลูกนั้นเจริญงอกงามค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
พืชต้องการน้ำในการเจริญเติบโต ถ้าขาดน้ำหลายวัน พืชจะเหี่ยวเฉาและตายได้ ดังนั้นเราจึงต้องทำการรดน้ำทุกวัน เราไม่ควรรดน้ำพืชมากจนเกินไป เนื่องจากจะทำให้รากของพืชเน่า และทำให้พืชตายได้ การใส่ปุ๋ยในดินเป็นการเพิ่มธาตุอาหารในดิน เนื่องจากในปุ๋ยมีธาตุอาหารที่พืชต้องการอยู่ การพรวนดินจะทำให้รากพืชดูดน้ำและแร่ธาตุมาใช้ได้ง่าย เนื่องจากการพรวนดินจะทำให้ดินมีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี
วัชพืชและศัตรูพืชจะทำให้ต้นพืชที่เราปลูกเจริญเติบโตช้าลง เนื่องจากวัชพืชจะแย่งน้ำและธาตุอาหารของต้นพืช ส่วนศัตรูพืชจะกัดกินใบพืชทำให้ใบแหว่งมีรู
ว้าว เวลาของเราได้หมดลงแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งหน้าเรายังมีเรื่องสนุกๆ ให้เพื่อนติดตามกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ